สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม gongza วันนี้อยู่กันในเกม Rainbow Six กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะก็เรียกได้ว่า น่าจะเห็นกันนะฮะการซ่อมบำรุงที่กำหนดก็คือเซิร์ฟก็จะปิดอีกประมาณเก้านาทีซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดแรงค์เลยนะครับผมซึ่งวันนี้จะมาลองดูว่าเราสามารถเล่นแรงค์ตอนเซิร์ฟปิดได้ไหมเออ <laughs> จะเป็นยังไง <laughs> โอเคก่อนจะลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับมาลองดูกันว่าจะเล่นได้ไหมนะครับผม <laughs> หาอะไรทำแปลกๆอีกแล้ว Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับเข้ามาแล้วว้าวโหผมก็ไม่ได้เล่นแรงเกมนี้นานมากนะครับ จะได้เล่นด่านอะไรอะสถานทูตเหรอแบน อาจจะได้วิลล่าแหละผมคิดว่านะ <laughs> ไม่ไม่ได้ใกล้เลย เฮ้ยสุดสนุกว่ะ โอเค ไว้ก่อนนะผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มา นานแหละนะครับก็อาจจะ อาจจะกากอะ <laughs> แบนร้อยครับผมตอนนี้ก็ มีเทเชอร์แจ็คเกิลแล้วก็คาเวล่านะครับซึ่งเวลาตอนนี้นะครับที่ผมอ่านอยู่เป็นเวลาประมาณสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีซึ่งเซิร์ฟจะปิดตอนสามทุ่มเออแล้วถ้าเซิร์ฟปิดยังเล่นต่อได้ไหม <laughs> เออลองดูลองดูผมก็จะเล่นเป็นตัวละครที่เน้นอยู่ในห้องอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เคยดูผมมาก็จะรู้ว่าผมเล่นแนวนี้นะเออส่วนใหญ่จะเล่นเป็น anchor นะครับ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมพี่แบบไม่เล่นตัวออกไปบุกบ้างผมเล่นประเภทนี้เป็นหลักอยู่แล้วสำหรับ anchor นะฮะ บอกไว้ก่อน เน้นอยู่ห้องไม่ใช่แบบสามทุ่มปุ๊บนี่หลุดออกจากเกมเนี่ยอุ้ยฮาเลยคอนเทนต์ <laughs> มาครับเริ่มต้นด้วยการ Reinforce the wall rotate หน่อยเพื่อนตรงนี้ อ๋อฝั่งเรามีมิวด้วยเนาะ ลืมไปไม่งั้นลุงเงี้ยลูกซองมาดีกว่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าหมดไปสองแม็กอะเพื่อเจาะรูแค่เนี้ยโอเคครับเราปิดสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูศัตรูซิว่าเกิดฝั่งไหน ตอนนี้กล้องวอล์กนี่เปล่าข้างนอกไม่ได้เนาะเออโอเคตรงนี้หนึ่งตัวเพื่อนเก็บไปแล้วครับหนึ่งเฮ้อไงล่ะ เราเน้นอยู่ในห้องครับผม โยนเล่นๆไปก่อนแล้วกัน เอาแต้มครับ เอาเพื่อนเจาะให้แล้ว เหมือนมีคนใช้กรซิกนะเมื่อกี้ แต่ก็มีกล้องอยู่ตรงบันไดมังกรนะผมว่าศัตรูก็น่าจะเข้าลำบากอยู่ จากฝั่งเนี้ยนะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มมันทุกคน <laughs> เซิร์ฟปิดแล้วตอนนี้เซิร์ฟปิดแล้ว แต่ผมจะเล่นให้จนถึงเวลาเซิร์ฟเปิดเลยอุ้ยนานแล้วเปล่าวะ เพื่อนเก็บอีกหนึ่งแล้วครับไอ้เพลินๆแต่เพื่อนดักอยู่อ่ะน่าจะเข้าฝั่งนี้แหละ สี่สิบสามวิฮะ อยู่ชั้นสองอะ ฟินก้าบูธเหรอ น่าตายแล้วมั้งยังไม่ตายยังไม่ตาย โนแมดมีคนโดนโนแมดวอลคิลี่เราโดนโนแมด โหทีมเรา anchor สามคนเลยฮะ กันแบบกันอย่างเหนียว อ้าวได้ด้วย ฮะมีตัวผมยิงโดนด้วยเหรอ ฮะ ผมยิงตอนไหนนี่ เรียบร้อยครับนี่ก็ สบายผมบอกแล้วว่าสบายตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มสองนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟปิดแล้วนะครับแปลว่าเล่นได้นะสำหรับใครที่เรียกได้ว่าอยากเล่น Rainbow Six นะครับผมแม้ว่าเซิร์ฟจะปิดไปแล้วนะครับคุณกด rank ครับแล้วคุณจะได้เล่นยาวๆครับผม <laughs> reinforce ให้เรียบร้อยครับโอเคเราวางไฟฟ้าไว้ฝั่งนี้แล้วกัน ไม่ให้มันเข้ามานะครับผมไม่มีใครมี rotate เลย <laughs> โหทีมเรานี่เน้นกันห้องเป็นหลักเลยฮะ หายากนะปกติผมเล่นก็จะเจอแต่แบบ <laughs> ออกข้างนอกกันหมดนะ อันนี้เราทุกคนอยู่ในห้องกันหมดเลย สี่คนน่ะ สวยครับ เฮ้ยเปิดอ๋อเปิดจากซ้ายแน่เลย ตาย If you drop มีคนยิงมาทางยาว ซ้ายผมมาปะ อุ้ยซ้ายผมมาจริงๆได้ยินเสียงครับยิงไม่ทัน น่าจะเก็บ defuse แล้วล่ะ กล้องหมดแล้วด้วยนะ โอ้ยไม่น่าไหว สองตัวหรือเปล่า โอ้โหสุดยอดสุดยอดไม่เป็นไรครับพลาดเองพลาดเอง ไม่มีใครคุยกับผมเลย เรายิ่งยื้อเวลานะครับไม่ต้องรีบชนะนะครับเราจะสามารถอยู่ได้ยันเซิร์ฟ <laughs> หยิบมิวมาแล้วครับ จริงๆมันต้องมีการเจาะห้องก่อนอะเจาะห้องฝั่งนู้นก่อนเพราะไม่งั้นมันจะระเบิดทะลุมาแบบนี้แหละฮะโดยที่แบบไม่ต้องทำลาย gadget เลย เล่นแบบเดียวกันเลยฮะแบบเกมที่แล้วเลยแค่ว่าผมเล่นเป็นมิล่าแทนมีอารุณีแล้วฮะ จริงๆเมื่อกี้ถ้ามิล่าไปยิงให้ก็น่าจะเจาะยากกว่าเดิมนะนี่มัน <laughs> มิล่าไม่ได้ไปยิงนะฮะน่าจะ save ตรงนี้อยู่ นี่ครับมันต้องเปิดอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ศัตรูวางเปิดมาได้นะครับเปิดให้เต็มที่ไปเลย <laughs> ยิงลูกซองกันมาเต็มเลยครับคราวนี้ งั้นเราเปิดฝั่งนี้แล้วกันไม่รู้จะเปิดตรงไหนละ ติดไว้ก่อน แต่ทางนี้ก็ปล่อยไม่ได้ครับเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะ โดดลงมาอยู่ เธอไม้จอไหนอะอ๋อจอฝั่งนู้นว่ะ โอ้ my god น่าจะมาทาง yellow หมดแล้วครับอย่างนี้ เอาแล้ว อืม เยี่ยมไปเลย วางยังไงให้เขาเจาะได้ ซ้ายผมมีเนี่ย อุ้ยไม่ตาย สวิชฮาฟ อ่ะเพื่อนตายหมดแล้ว
Friendly, last operator.
<laughs> อ้า so sad เลยครับ
Failed. All friendlies were eliminated.
โอ้ คือแบบเขาไม่ได้มาทางที่ผมเล่นวิล่าเลยครับ <laughs> ผมว่าสามคนนี้น่าจะมาด้วยกันครับ แอล เจ็ด เอส หนึ่ง เอ็ม สาม เนี่ย รูตรงนี้คงเข้าไม่ได้หรอมั้งครับ <laughs> เพื่อนๆเราเข้านี้หมดแล้วว่ะ หรือยัง น่าจะยังมั้ง เจาะละ เจาะได้แค่รูแค่นี้ว่ะ โอเคยิงนี้ได้แล้วฮะ แต่ยิงได้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> เอามีรูพอดีเลย โอ้มันดักตรงทางกระโดดเข้าเลยครับ เสียใจไม่ได้เช็ค โอ้สวยครับผมมาแต่หัวฮะ เหมือนจะเจาะต่อ และเจาะได้ครับ เปิดเจาะได้แล้วนะ เติมไม้เจาะทางบันไดเหลืองครับ
Located a bomb.
แล้วโดนไปอีกหนึ่งโอ้โห แล้วเก็บเอาแลกกันครับ
Down to one friendly.
คนสุดท้ายครับ เธอไหมตัวสุดท้ายอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย ซ้ายอ่ะ เออเรียบร้อย
Has been eliminated.
รอบที่ห้าครับ match point แล้ว <laughs> อย่าเพิ่งรีบจบสิครับ เซิร์ฟยังไม่เปิดเลย <laughs> เตรียมตัว
Your drone to locate a bomb.
ห้องน่าอยู่ชั้นสองแล้วล่ะ ไม่น่าใช่ชั้นหนึ่งแล้วครับ เพราะชั้นหนึ่งก็คงต้องเล่นห้องนี้แล้วล่ะเนี่ยห้องเคมีเนี่ย อ่า เห็นผมแล้ว Thunderbird ครับ
The bomb's location and
Thunderbird อาเขต
you must recover.
เอ้า มีคนวิ่งออกมา อ๋อ เสียดาย โอ้โห แล้วคนตายเป็นเทอร์ไมต์ด้วยสิ อ่า ผมไม่มีโดรนแล้ว อ่ะอ่ะ โอเค เหมือนได้ยินเสียงไง ยิงไปก่อน แล้วก็ได้จริงๆด้วย ไม่มีใครจอดได้แล้ว อุ้ย มีคนโดดมาแล้วว่ะ อ่า เปิดรูข้างล่างให้เหรอครับเพื่อน อุ้ยไม่ตายเออโอเคสวย
One friendly operator remaining.
คนสุดท้ายอย่าบอกนะว่าเพื่อนแพ้ <laughs> โอ้เสียใจเลย
Eliminated.
แม่ไม่เป็นไรครับสกอร์เราไม่แย่ครับไม่แย่อยู่อันดับสองถือว่าไม่แย่ครับซึ่งมันเป็นเกมแรกของของการเปิดแรงด้วยซึ่งไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ <laughs> วันนี้เรากดมาเพื่อจะอะไรนะเพื่อจะมาถ่วงเวลาเซิร์ฟปิดเอ้ยเซิร์ฟเปิดเออเซิร์ฟปิดแหละนะฮะไม่ซีเรียสซีเรียส <laughs> นี่ก็ผมนี่ก็ได้เท่าไหร่นี้แม้ยังไม่มี rank เลยเห็นไหมเออเรา no rank นะเพื่อน <laughs> ไหน น่าจะเซิร์ฟเซิร์ฟน่ายังปิดอยู่ว่าน่าจะเล่นไม่ได้แล้วเรากดเรากดลุยต่อได้ไหม <laughs> จะกลับมาออนไลน์ในประมาณสี่สิบนาทีฮะแล้วเมื่อกี้เราเล่นไปแล้วโอ้โหเซิร์ฟเขาปิดไปชั่วโมงนึงไงเออแต่น้อยเราก็ได้เล่นก่อนเซิร์ฟปิดประมาณ เออประมาณเกือบเกือบสามสิบนาทีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะตอนนี้ก็น่าจะกดเล่นไม่ได้แล้วล่ะซ่อมบำรุงอยู่นะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ก็แปลว่าเราสามารถเล่นเล่นอะไรนะเรียกว่าเล่นเล่น Rainbow Six ได้นะครับในขณะที่เซิร์ฟกำลังจะปิด ก็คือหาห้องเล่นก่อนที่เซิร์ฟจะปิดสักห้านาทีพอเจอห้องแล้วปุ๊บคือคุณจะได้เล่นต่อเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วคือเซิร์ฟเปิดปุ๊บก็ลุยกันต่อโอเคประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ชิวๆวันนี้มาเอาคอนเทนต์ล้วนๆนะฮะมาลองดูนะไม่ได้มาเอาแบบโชว์เทพโชว์ไหลก็คือมาลงแรงกันชิวๆนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ